กฎข้อใดได้อ้าย ที่บ่ให้ฮักชายมาตราใดบอกน้องแหน่ ตั้งแต่เกิดจากท้องแม่ยังบ่มีผู้ใหญ่เว้า ทางการสิว่าอย่ากระทำ ขอโทษเด้อที่ลวงล้ำหัวใจพี่โดยพละการ ใจน้องสุดจะต้านทาน ย้อนว่ามันฮักชายแล้ว กฎข้อใดบอกให้น้องฮู้แหน่ สิได้ไปแก้ให้ทุเลาเบาลง ให้เพิ่นเขียนเปลี่ยนเป็นฮักที่มั่นคง ตามจุดประสงค์ของน้องต้องการ สงสารน้องสารน้องใจมันปองแต่พี่เห็นกันเพียงมื้อนี้คือเป็นบาดแต่หาใจ ถ้าแก้ได้คงสิบ่ผิดกฎอนาคตสองเฮาอาจบ่ไกลเกินเอื้อม คงบ่เสื่อมแล้วความเป็นหญิง ใจน้องฮักจริงเป็นหญิงก็บ่อาย ที่เอ่ยปากบอกว่าฮักชายบ่มีกฎใดมาขวางใจของนาง แนวใจว่าง ใจว่างหลายปีกะเบื่อเบื่อเมื่อพบคนที่ใช่ใจน้องกะบ่อาย บอกฮักอ้ายไปก่อนจังขอไลน์แล้วมาเติมหัวใจ บอกฮักชายจนยอมแพ้ คงบ่เสื่อมแล้วความเป็นหญิง ใจน้องฮักจริงเป็นหญิงก็บ่อาย ที่เอ่ยปากบอกว่าฮักชายบ่มีกฎใดมาขวางใจของนาง แนวใจว่าง ใจว่างหลายปีกะเบื่อเบื่อเมื่อพบคนที่ใช่ใจน้องกะบ่อาย บอกฮักอ้ายไปก่อนจังขอไลน์แล้วมาเติมหัวใจ บอกฮักชายจนยอมแพ้